เข้าสู่ช่วงต้นเดือนมกราปี 2026 แล้ว ปณิธานปีใหม่ที่คุณตั้งไว้ยังดีอยู่ไหม หรือเริ่มมีเสียงในหัวบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่มแล้ว รู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงล้มเลิกง่ายนัก มันไม่ใช่เพราะคุณไม่มีวินัยนะ แต่มันคือกับดักสมอง
อย่างแรกคือ The Resolution Mirage วันที่ 1 สมองเราจะหลั่งโดปามีนออกมาตอนเราตั้งเป้าหมาย จนเราเผลอคิดไปว่าเราทำสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มเลย แถมเรายังเจอกับ Planning Fallacy ที่ทำให้เรามองโลกสวยเกินไป
ประเมินเวลาและแรงตัวเองสูงไปจนตั้งเป้าหมายที่เกินความจริง สมองเราถูกออกแบบมาให้แพ้ความสุขตรงหน้าเสมอค่ะ มันเลยเลือกคุกกี้แสนอร่อยตอนนี้มากกว่าหุ่นในฝันอีก 6 เดือนข้างหน้า นี่แหละเหตุผลที่แผนการยิ่งใหญ่พังไม่เป็นท่า
แล้วจะแก้ยังไงให้ปี 2026 นี้ไม่ซ้ำรอยเดิม เลิกโฟกัสที่ผลลัพธ์ แต่ให้โฟกัสที่ตัวตนค่ะ แทนที่จะบอกว่าจะลดน้ำหนัก 10 กิโล ให้บอกตัวเองว่าฉันคือคนที่รักสุขภาพ และขยับร่างกายทุกวัน พลังของมันต่างกันมหาศาลค่ะ เพราะนิสัยเล็กๆ ที่ทำสม่ำเสมอ คือสิ่งที่จะเขียนกฎสมองให้ใหม่
ปีนี้พลาดบ้างไม่เป็นไร แค่ใจดีกับตัวเองแล้วเริ่มใหม่ให้ไว ใครตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้างในปีนี้ คอมเมนต์มาแชร์กันนะคะ